ดอกฟ้าเด็กวัด รักเราสุดคณนา บทประพันธ์โดยฤกษ์รัก สร้างสรรค์ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า คำโปรย เขากับเธอเจอกันที่วัด มันควรจบแค่นั้น แต่เขากลับใฝ่ฝัน รีสร้างตำนานดอกฟ้ากับหมาวัดให้ตัวเอง แน่นอนว่ามันไม่ง่าย คิดจะถอยจะถอดใจก็หลายครั้ง บีกอดแน่นกว่านี้ บีมีความสุขไหม ครับ แล้วรักหนึ่งมากแค่ไหน ยิ่งกว่าชีวิตครับ นี่แหละที่บอกว่าไม่ง่าย อุปสรรคที่ว่าหนัก ยังไม่เท่าหัวใจรักที่ผูกติดกับเธอ หนึ่งกมล คนดีคนเดียวของหนึ่งน่านฟ้า ตอนที่หนึ่ง ฝากงาน ร่างสูงเพียวชะงักอยู่หน้ากุฏิ จังหวะการก้าวหยุดลงชั่วคราว ชายหนุ่มเพิ่งสังเกตตอนนั้น ว่าหน้ากุฏิของหลวงตามีรองเท้าสามคู่ถอดเรียงกันอยู่ เป็นรองเท้าของผู้ชายหนึ่งคู่ รองเท้าของผู้หญิงสองคู่ และรองเท้าผ้าใบสีขาวคุ้นตา ก็กำลังทำให้หัวใจเขาเต้นแรง จะใช่ไหมนะ เกิดคำถามขึ้นในใจหนึ่งน่านฟ้า เข้ามาสิเจ้าน่าน เสียงนั้นทำให้หนึ่งน่านฟ้าขยับตัวได้อีกครั้ง แวบหนึ่งเหมือนกันที่มีอาการแปลกใจ ทั้งที่ไม่ควรแปลกใจแล้ว เพราะหลายครั้งที่หลวงตารับรู้การมาถึงของผู้คน ทั้งที่ยังไม่เห็นตัว อย่างตอนนี้เขาก็ยืนอยู่ข้างนอก มีผนังปูนของกุฏิกั้นเขากับคนข้างใน แต่หลวงตาก็ทราบว่าเขามา หนึ่งน่านฟ้าถอดรองเท้าไว้หน้ากุฏิ เว้นระยะห่างกับรองเท้าทั้งสามคู่พอประมาณ แล้วก้าวเข้าไปข้างในโดยไม่ต้องให้หลวงตาเรียกเป็นครั้งที่สอง คนนี้แหละที่อยากจะหางานให้เขาทำ ประโยคนั้นดังขึ้นตอนที่เขากำลังคลานเขาเข้าไปหาที่นั่งประจำของตัวเอง พอนั่งเรียบร้อย ก้มกราบหลวงตาเงยหน้าขึ้นมา หัวใจก็เหมือนจะเต้นแรงกว่าเดิม เมื่อเห็นชัดว่าแขกของหลวงตาเป็นใคร คุณประภาสกับคุณบุปผาภรรยาและลูกสาว ทำความเคารพท่านซะสิ หนึ่งนั่นฟ้ายกมือไหว้ผู้อาวุโสทั้งสอง ก่อนจะหยุดสายตาไว้ที่หญิงสาวผู้เป็นลูก ขณะที่กำลังทำตัวไม่ถูกนั้น รอยยิ้มสดใสก็ส่งตรงมาที่เขา นั่นทำให้เขาแทบตาพร่า ทำตัวไม่ถูกยิ่งกว่าเดิม จำหนึ่งได้ใช่ไหม ยายหนึ่ง คนเป็นแม่ทำเสียงปรามเกิงเอ็ดลูกสาว อาการตกใจออกทางสีหน้าชัดเจน เพราะไม่คิดว่าลูกสาวคนเดียวจะโพร่งคำพูดออกมาทักถามเด็กวัด ราวกับเป็นเพื่อนเล่นสนิทสนมกันมานาน ให้มันมีความเป็นกุลสตรีบ้าง แล้วก็ให้รู้บ้างว่าควรวางตัวยังไง เห็นคนเป็นแม่ปรามลูกสาวหน้าตึง จากนั้นหนึ่งนั้นฟ้าก็แทบจะไม่กล้ามองไปทางหญิงสาว คุณแม่เคยเห็นหนึ่งเป็นกุลสตรีเหรอคะ เอ๊ะ ลูกคนนี้นี่ เอาละเอาละ เอาพอหอมปากหอมคอ นี่ขนาดต่อหน้าหลวงตานะ ไม่เป็นไรเป็นธรรมดาของคนในครอบครัวเดียวกัน หลวงตาเอ่ยขึ้นเสียงเนิบแล้วเอ่ยต่อ ก็อย่างที่เล่าให้ฟังนั่นแหละว่าอยากหางานให้เจ้าน่านเขาทำเพราะตอนนี้เรียนใกล้จบแล้วแต่อีกที่จบแล้วใช่ไหม หลวงตาหันไปถามคนในอุปการะ ครับ เขาเรียนสองที่นะ หลวงตาหันไปพูดกับพ่อแม่ลูกอีกครั้ง เรียนที่ไหนเรียนอะไรมาบ้างบอกคุณเขาไปสิเจ้าน่าน เรียนการตลาดที่มสธครับแล้วก็บัญชีที่รามที่มสธจบแล้วที่รามสอบเสร็จเทอมนี้ก็น่าจะจบครับเพราะเหลือวิชาเดียว อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้เหมือนจะเรียนช้าใช่ไหม ประภาสถามรายละเอียดเพิ่ม ยี่สิบห้าครับ เขาเรียนเองเป็นส่วนใหญ่แล้วก็อ่านหนังสือไปสอบก็เลยจบช้าหน่อย น้ำเสียงเปี่ยมเมตตาของหลวงตาเอ่ยเสริมเนิบช้า ก็นับว่าขยันนะครับ ประภาสเอ่ยชมชายหนุ่มก่อนจะถามต่อ แล้วอยากจะทำงานอะไรล่ะ งานอะไรก็ได้ครับ หนึ่งน่านฟ้าตอบเสียงเรียบเพราะไม่ทราบเรื่องที่หลวงตาจะฝากงานให้มาก่อน ตั้งแต่ครอบครัวหายไป แล้ววัดเปลี่ยนเป็นบ้านเขาก็ตั้งใจว่าจะอยู่ดูแลหลวงตาจนกว่าท่านจะไม่อยู่บนโลกนี้เพื่อตอบแทนพระคุณที่ท่านให้ข้าวให้น้ำให้ที่อยู่ที่นอน การย้ายออกไปจากวัดก็เลยไม่มีอยู่ในแผนระยะสั้นหรือคิดจะย้ายเร็วๆนี้ แต่หลวงตาคงคิดต่างไปจากเขา วันนี้ท่านถึงได้คิดฝากงานให้เขา ปกติเขาสอนหนังสือพระเณรกับเด็กๆที่ทางวัดดูแลอยู่ ส่วนคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ไปทำงานที่ร้านหมูกระทะแถวนี้แหละ หลวงตาบอกข้อมูลเพิ่ม ตอนนี้ก็เลยคิดว่าถึงเวลาที่เขาจะหางานทำเพื่อชีวิตเขาแบบจริงจังแล้ว ก็เลยอยากให้เขาได้ลองทำงานข้างนอกหาประสบการณ์ดู ขับรถเป็นไหม คุณพี่กำลังมองหาคนขับรถพอดีนี่คะ บุปผาถามแล้วหันไปพูดกับสามี เด็กเรียนมาขนาดนี้จะให้ไปขับรถยังไงล่ะคุณ ประภาสติงภรรยา เอาก็ยังเรียนไม่จบนี่คะถึงจะจบอีกที่แล้วแต่ก็ยังไม่มีประสบการณ์คุณพี่ก็กำลังหาคนขับรถมาแทนคนเก่าที่เพิ่งลาออกไป ก็ให้เขาทำไปก่อนไม่เห็นเป็นไรเลยนี่คะ งั้นเอาแบบนี้ดีไหมครับ ประภาสหันไปพูดกับหลวงตาเลิกต่อปากต่อคำกับภรรยาเพียงเท่านั้น ผมจะให้ช่วยขับรถให้ผมด้วย กินอยู่ที่บ้านเลยเงินเดือนก็จะให้ตามตำแหน่งหน้าที่ แล้วก็จะให้ไปเรียนรู้งานการตลาดที่บริษัทด้วย ส่วนงานบัญชีที่เรียนมาถ้ายังอยากทำอยากหาประสบการณ์ก็รอให้เรียนจบก่อนแล้วค่อยมาดูกันอีกทีหลวงตาจะว่ายังไงครับ ไม่ว่าอะไรหรอกถ้าเจ้าตัวเขาตกลงก็แล้วแต่เขา ว่ายังไงล่ะเจ้านั่น ได้ครับ คำตอบรับแทบไม่ผ่านการกรองของสมอง เขาควรเจียมตัว เสียงหนึ่งดังกระหึ่มเตือน แต่ตอนนี้เหมือนเขาจะไม่สามารถควบคุมก้อนเนื้อใต้ทรวงอกได้เลย หนึ่งน่านฟ้าปลายสายตาไปยังสาวสวยคนเดียวที่นั่งพับเพียบเรียบร้อยอยู่ภายในกุฏิ ถ้าไม่ได้นั่งอยู่ต่อหน้าหลวงตา เขาไม่มีทางได้เห็นภาพนี้อย่างแน่นอน แม้ไม่ได้สนิทสนม แต่ทุกครั้งที่ได้เจอกันนอกกุฏิของหลวงตา ท่านั่งที่เขาเห็นประจำคือท่าขัดสมาธิ เธอสดใส ซุกซน มั่นใจ และหลงใหลการถ่ายรูปเป็นชีวิตจิตใจ เธอนั่งบนดินบนหญ้าได้สบายๆ ขัดกับลูกคุณหนูที่ได้เห็นมากมายนัก นี่แหละนางฟ้าของเขา เธอที่เขาเห็นมาตลอดหกปี แม้จะไม่ได้เจอบ่อย แต่ทุกครั้งที่เจอ เธอก็มอบความเป็นกันเองให้กับเขาเสมอ แต่ถึงอย่างนั้น เขาก็ไม่กล้าตีสนิทด้วยเจียมตัวว่าตนเป็นแค่เด็กวัด ขับรถเป็นใช่ไหม เป็นครับ มีใบขับขี่แล้วครับ นั่นคือประโยคเปลี่ยนชีวิตเขา พลิกชีวิตเขาไปตลอดกาล